ทีนี้ส่วนส่วนที่ผมเคาะไม่ออกนะครับผมใส่ต้มไปเลยก็จะมีขี้ผึ้งน้อยๆนะแล้วก็เอาพวกนี้นะครับผมใส่ลงไปเลยลวกไปเลยนะครับรอให้นั้นแตกก่อนนะครับผมรอให้ชุดนี้นะครับแตกก่อนนะแล้วเราก็เอาชุดนี้เนี่ยใส่ลงไปคนๆๆในน้ำร้อนนะครับผม อย่าไปต้มนานนะครับเดี๋ยวมันจะเละหรือว่ามันความหวานมันจะออกหมด แล้วก็ใช้กระชอนนะครับผม กรองนะครับ รอให้เย็นเดี๋ยวเราไปลาบกันนะครับผม เนี่ยหม้อบานเลยนะครับความจริงเนี่ยต้มซดน้ำนะครับ เห็นไหมฮะน้ำน้ำที่ขาวๆนี่คือโปรตีนทั้งนั้นเลยนะครับผม ถ้าส้มซดซดน้ำก็คือเหมือนเหมือนต้มไก่เราเนี่ยนะครับผม บีบมะนาวใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดนะ เดี๋ยวจะจะแบ่งต้มด้วยนะครับผมเสียดายน้ำมันนะ เห็นไหมขาวนวลเลยนะครับผมน้ำ ดูเจ้าหนอนผีเสื้อก่อนนะครับก่อนจะเคาะนะครับผมเพราะว่า เราต้องเอาออกให้หมดนะ ไอตัวที่ชอบเป็นหยากไย่ในรังผึ้งนะครับผม รอให้เดือดนิดนึงนะครับผมต้มยำนะครับแบ่งมาต้มยำครึ่งนึงแล้วก็จะลาบครึ่งนึง เครื่องปรุงก็ที่นี่เห็นนะครับผมมีต้นหอมผักชีนะครับผักชีใบเลื่อยใบมะกรูดนะครับผม ปรุงรสนะฮะ ส่วนนี้มะนาวนะครับ ปรุงรสก็รสดีเรานั่นแหละครับผมใส่ไปนะครับ นัวมากนัวน้อยแล้วแต่นะครับผมพริกขั่วแห้งนะครับ บีบี้นะครับผม มือเราเองครับ <laughs> เนี่ยโอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ อือหือ มีหอมแดงด้วยนะครับใส่หอมแดงไปด้วยนะครับผม ที่ต้มนี่เสียดายน้ำนะครับน้ำหวานนะครับเนี่ยนะฮะน้ำรังผึ้งนี่หวานมากนะครับผม ไปครับไปลาบกันต่อครับผม อ่ะมาลาบกันต่อครับผม รสดีนะครับ เครื่องปรุงนะครับผมก็มี ซอยผักชีลาวนะครับผักชีใบเลื่อยนะฮะต้นหอมผักชีซอยนะครับผม แล้วก็หอมนะฮะ ไม่มีข้าวคั่วนะครับลาบแบบบ้านๆนะครับผมง่ายๆนะฮะ ส่วนนี้เป็นพริกลาบทางเหนือนะครับผม เอานัวมากนัวน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
อือหือแซ่บๆครับผมวันนี้นะครับต้มผมเสร็จแล้วนะ ชอบเปรี้ยวป่ะไล่หวัดเนาะ
อืม
หนูเอาช้อนเอาซ่อมไหมผมอัน สีมันจะจืดๆหน่อยนะครับผมแต่แซ่บนะครับ อือหือ ลองนะครับผมเดี๋ยวลองนะครับผม โอ้โห เผ็ดไปมิวเออเผ็ด <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ อือหือบานเลย ลาบผึ้งนะครับผมกินด้วยกันเดี๋ยวดูต้มนะครับมา ใส่กันเลยพวกเรา เป็นไงบ้างหนู ยังไม่ทันเข้าปากเลยบอกเป็นไงบ้างว่า
หน่อยครับแต่ขาดเปรี้ยวนิดนึงเป็นมะนาว
เฮ้ยหลายลูกแล้วนะ
ยังไม่เปรี้ยว
สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อันนี้ต้มครับตักใส่แล้วลูก อือ
<laughs>
มาครับผมกินผึ้งต้มผึ้งลาบด้วยกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ฝากอะไรวะเรา
ก็ขอฝากช่องยาเยอะด้วยนะครับ Y A Y O E นะครับ ก็อีกสองวันก็ จะฝึกรอดอเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันนะครับ จะนั่งไลฟ์สดกับพ่อนะครับ ก็ ถามเรื่องทงเรื่องผึ้งได้หมดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เริ่ม
อ่ะแปะลองยังไส้อั่วเชียงใหม่หมดแล้วนะ
อ่าไส้อั่วเชียงใหม่นะครับ เจ้านี้อร่อยนะครับผม ไม่เลี้ยนนะครับผม นี่ฮะของฝาก ถ้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้คลิปหน้าดีกว่าเนาะคลิปหน้าจะไปรีวิวเขานะครับผม พอดีเจ้าของทำเนี่ยเขาขี้อายนะครับ ส่งได้ครับผม ส่งต่างจังหวัดนะ การันตีอร่อยแน่นอนไม่เลี้ยนไม่ไม่
เป็นไง
ไม่อะไรนะมิว
ไม่เลี่ยนไม่มัน
เออไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนไม่มันนะครับผม
ดูข้างใน
นี่ครับผมไม่เลี่ยนไม่มันนะครับเนื้อเยอะนะครับ แล้วก็เครื่องถึงเผ็ดด้วยนะครับผม